รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี นำคณาจารย์และนักศึกษาลงพื้นที่สำรวจตลาดเครื่องหนังย่านเจริญรัถบูรณาการเรียนรู้ด้านเครื่องหนัง สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ ภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยี คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี นำคณาจารย์และนักศึกษาลงพื้นที่สำรวจตลาดเครื่องหนังย่านเจริญรัถเพื่อศึกษาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และเทคนิคการผลิตเครื่องหนัง พร้อมทั้งเรียนรู้แนวโน้มการออกแบบและความต้องการของตลาดจริง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการบูรณาการการเรียนการสอนในรายวิชาวัสดุและการผลิตเครื่องหนัง โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ และสาขาวิชานวัตกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย โดยมีอาจารย์ธรรมรัตน์บุญสุข เป็นวิทยากรให้ความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านเทคนิคการเลือกใช้วัสดุ และเทรนด์การออกแบบเครื่องหนังสมัยใหม่ ณ อาคาร 3 คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี มุ่งเน้นให้นักศึกษาได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริง และแหล่งวัสดุจริง เพื่อนำมาปรับใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์ ให้เหมาะสมกับบริบทปัจจุบัน ทั้งยังสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ได้แก่ SDG 4 การศึกษาที่มีคุณภาพ พัฒนาทักษะเชิงวิชาชีพ ผ่านการเรียนรู้แบบบูรณาการ SDG 9 อุตสาหกรรม นวัตกรรม และโครงสร้างพื้นฐาน สนับสนุนการออกแบบนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง SDG 12 การผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ส่งเสริมการเลือกใช้วัสดุอย่างรับผิดชอบและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โครงการนี้นับเป็นหนึ่งในแนวทางการสร้างบัณฑิตนักออกแบบ ที่มีทั้งทักษะเชิงวิชาชีพ ความคิดสร้างสรรค์ และจิตสำนึกด้านความยั่งยืน ซึ่งจะช่วยยกระดับศักยภาพของนักศึกษาและสร้างโอกาสใหม่ในอุตสาหกรรมการออกแบบ และผลิตเครื่องหนังในอนาคต